เขาพูดกันตอบเนี่ย
จะ
ยังไหลไม่หยุดครับ
ไม่ใช่ปัญหา
เราพี่ ที่แพ้
โอ้โห1 นาที
เอ็มโค รา ตั้มบ้า พิษณุโลก ไม่เล่นนะแกเอาจริงนะ เห็นอย่างนี้แกเอาจริงนะ
ไม่เล่นนะ
ไม่เล่นนะใครบอกแกเล่นไม่เล่นนะแกเอาจริงนะคนนี้ไม่มียิ้มไม่มีตลกทั้งสิ้นนะสำหรับตั้มบ้า ผมบอกแล้วไม่ตลก
อีกคนจูงหมาอีกคนเป็นทหาร
เอาเรื่อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟต์คลับปทุมธานีสังเวียนที่จะเป็นความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ คู่นี้คู่ไฮไลท์ของไฟต์คลับปทุมธานีเรามาพบกับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมเอ็มโคราชครับ
พี่เอ็มมา rematch กันใช่ไหม
ใช่ครับผมมา rematch ไฟต์นี้ก็อยากจะรู้ว่า กามเขาจะดีเหมือนปากที่เขาพูดหรือเปล่า
ผมขอให้พี่ฝากอะไรขิงหน่อยได้ไหม
ขอหนักๆหน่อยนะครับโคราชบานเจี๊ยบนะฮะแต่วันนี้ไม่ได้เอาผัดหมี่มาฝากลืม
แล้วขอเชิญพี่ตั้มครับพี่ตั้มมีอะไรอยากพูด
ขอบคุณครับสวัสดีวันนี้แฟนคลับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับไฟต์คลับไทยแลนด์หน่อยครับ ต้องขอพูดมากเลยนะครับวันนี้เป็นเกียรติมากครับที่มาไฟต์คลับปทุมธานีนะครับผมมีความตั้งใจที่จะมาสร้างสีสันและเสียงรอยยิ้มไอเสียงหัวเราะและเสียงรอยยิ้มให้พี่ๆน้องทุกคนนะครับแล้วผมบอกก่อนเลยว่าพี่เอ็มเลือกมุมเลยนะครับพี่ง่วงตรงไหนพี่บอกผมเลย
เอาแล้ว
ผมไม่ได้เปิดก่อนแล้วปูดนะฮะโอ้ยพี่โทษ
นี่เซล
เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะฮะพอดีว่าเป็นคนพิษณุโลกแต่เก็บตัวอยู่อยุธยานะครับ พี่เอ็มส่งมานะฮะพี่เอ็มตัวลายของเรานะฮะที่เที่ยวกลัวเมียนะครับ ก็วันนี้เลยเอาโรตีสายไหมนะครับมาฝากพี่เอ็มโคราชเพราะว่ามันหวาน
โอเคครับพบกับคู่ไฮไลท์กันเลยนะครับเข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของไฟต์คลับไทยแลนด์เตรียมตัวครับ
ปล่อยหมากัดก่อนเลยปล่อยหมากัดปล่อยหมากัด แหมเอกชัยศรีวิชัย หมากัด
พี่เอ็มป่ะ
อะไรวะเนี่ย
พี่
คู่นี้สากล2ยกนะครับคู่นี้สากล2ยกนะครับ
พี่เอ็มใส่ ใส่ปัญญาเลย
ต่อยถึงมากินเนี่ย ไม่เล่นนะฮะไฟนี้ไม่เล่นนะ เขาบอกกับทีมงานมาว่าไม่เล่น
ปัญญาง
กดได้กดนะ
คู่นี้นี่ตึกๆนะเจอกันมารอบนึงแล้วเรียกได้ว่ารู้กันทุกเหลี่ยมทุกมุมแล้ว ขอเสียงกองเชียร์เอ็มโคราชหน่อ
พี่เอ็มครับเชิญครับ
ขอเสียงกองเชียร์ตั้มบ้าหน่อย
ตั้มเชิญครับ
เอาละและขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่หน่อยที
พร้อม พร้อม
ช่วงชกพี่เอ็มโคราชนี่จะได้เปรียบครับ
ไป
เอาละไม่มีคู่นี้ไม่มีดูเชิงกันนะฮะใส่กันหมดนะต่อให้เป็นสากลก็ตามฮะ เขาพูดกันก่อนเก็บอุ้ยวันนี้มาจริงครับพี่เอ็มเอาจริงฮะพี่เอ็มเอาจริงนะวันนี้ไม่เล่นนะ
แล้ว
คู่นี้นี่ตึงนะตึงมากครับ
เฮ้ย มาดีรอบนี้มาดีเว้ยมาดีเว้ยพี่ต้ามาดี
ลงทุนไปหลายบาทแล้วครับพี่เอ็มมาฮะ นี่ไง
ตั้มบ้าตั้มบ้าบ้าจริงไหม
หวานเจี๊ยบจริงไหม
บ้าจริงไหมบาดเจี๊ยบไหม
หวานเจี๊ยบไหม
เจอหมัดสายไหม
คู่นี้นี่ถ้าโดนเนี่ยมีนับนะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
สิงห์เหนือเจอเสืออีสานไปครับผม
พี่ตามบอกไม่รู้สึกฮะยังล้อเล่นได้อยู่ ในขณะที่พี่เอ็มนี่ไม่มีปานีแล้วนะครับเริ่มเอาจริงนะ
จะเป็นแผนของตั้มบ้าหรือเปล่าที่ว่าขอรับอาวุธก่อน
เกมเริ่มตึงขึ้นนะ เริ่มแล้ว
หลอกให้เหนื่อยหลอกให้เหนื่อย
เริ่มตึงแล้วนะเกมเริ่มดีกรีเริ่มเดือดขึ้นแล้วนะฮะ เอาหน่อยเอาหน่อย เอาแล้วนะฮะ บนเวทีนะครับไม่มีคนครับพี่ไม่มีพี่
ยังไงยังไง
ไปไป
น้องครับ ปรบมือเป็นกำลังใจทั้งคู่หนึ่งที
จะปบ
โอ้ยมาชุดไปหนึ่งทีเสืออีสานนี่ไม่ธรรมดานะ
รอบนั้นมวยไทยก็เก้งๆกังๆครับแต่รอบนี้บอกขอสากลเพียวๆ
ต่อได้
พี่ตั้มนี่มีเลือดออกที่จมูกแล้วนะตอนนี้มีเลือดแล้วนะ
ไปไป
อาการเนี่ยเป็นคนบ้าเลือดนะยิ่งโดนยิ่งเจอนะเรามาดูกันต่อว่าจะยังไงนะ เหลือเวลาอีก1 นาทีนะสำหรับยกแรกนะครับเหลือ1
หนึ่งนาที
นาทีนะพี่เอ็มนี่เปิดศึกเอาเลือดพี่ตั้มมาได้แล้วนะครับ
ได้พี่ได้
มาดูกันว่าเวลาที่เหลือเนี่ยพี่ตั้มจะเอาคืนยังไงนะครับ
แค่ยกแรกก็ได้เลือดแล้วยกแรกก็ได้เลือดแล้ว
เบรกเบรก สบายมากเลยครับ เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
40 วิสุดท้ายครับปรบมือเป็นกำลังใจ
ไม่มีอะไรตั้มบอกแค่เลือด
โอ้ยไกลหัวใจ
แค่เลือด
มันเจอกันได้เลือดแค่นี้40
ไป
วิสุดท้ายสำหรับยกแรกครับผม
40 วิแล้ว
วันนี้พี่เอ็มจะมาเอาจริงนะ ไม่เล่นนะพี่เอ็มไม่ตลกครับวันนี้ในขณะที่พี่ตั้มฮะเลือดจะเริ่มเยอะขึ้นเลย
20 วินาทีสุดท้าย
20 วิสุดท้ายแล้ว20 วิสุดท้ายแล้วมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วโอ้โหวันนี้พี่เอ็มแกตั้งใจมาก
10 วิสุดท้าย
10 วิสุดท้าย
เอา
หมดยกที่หนึ่ง
พี่ดูก่อนถ้าเลือดไม่หยุดพี่
คู่นี้นะเราจะพักกัน5 นาทีนะครับแล้วกลับมาต่อกันอีกหนึ่งยกนะครับโอ้โหวันนี้พี่เอ็มโคราชแกเอาจริงอย่างที่พูดจริงๆนะฮะ
พี่พาเข้ามุมเลยพาเข้ามุมเลย
เดี๋ยวเราต้องมาดูต่อในยกที่2ครับยกแรกอาจจะแบบยับตัวกลาง
มันต่อไหมไม่เข้าใจพี่
การชกหรือเปล่าของพี่ตั้มเนี่ยเราต้องมารอดูกัน
แต่แค่ดูอาการที่ตั้มได้เลือดแล้ว
ถ้ามันไหลตลอดเดี๋ยวมันจะมีปัญหาไง
มันเจอได้นะเลือดกำเดานี่เป็นเรื่องปกติ ต้นครับ
พร้อม
ปรบมือเป็นกำลังใจดังๆอีกที
ไป
มาแล้วฮะ
เดินแล้วตั้มบ้าเดินเดิน แต่พี่เอ็มนี่แข็งนิ่งจริงนะต่อยเป็นฉากออกหลบมุด
อุ้ย เลือดแกยังไหลไม่หยุดครับพี่ตั้มฮะเลือดแกยังไหลไม่หยุดครับพี่
ก็บอกไม่ใช่ปัญหา
เราพี่ ที่แผลเดิมย้ำๆฮะพยายามจะยับย้ำไปที่แผลเดิมย้ำๆครับ เลือดแล้วฉลามอีสานของเราฮะ เห็นเลือดแล้วได้กลิ่นคาวแล้วแกจะล่าไหม
แม็กแยก ไป
โอ้โห
1 นาทีผ่านนะผม1 นาทีผ่านเอาหน่อย
เหลือเวลาอีกแค่2 นาที
เอาหน่อย
2 นาทีเท่านั้นนะ พี่ตั้มพยายามเดินบทพี่เข้าไปเพื่อเอาคืนนะเลือดแกไหลไม่หยุดนะแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ
งานนี้ต้องแก้งานนี้ต้องแก้ให้สวยๆ1 นาที 30 วิแล้วครึ่งทางแล้วครึ่งทางของยก2แล้ว
โอ้โห
ตอนนี้ไม่รู้เลือดใครเป็นเลือดใครครับตอนนี้
ยิ่งโดนแกยิ่งยิ้มฮะเลือดยิ่งออกแกยิ่งยิ้มฮะแววตาเพชรฆาตครับตั้มบ้า
ไม่รู้ว่าเลือดหรือวายครับ
แบกแบก
โอ้โห ทั้งตาทั้งปากครับ ทั้งตาทั้งปากครับวันนี้ ใต้ตาพี่ตั้มมีเลือดออกครับ
จมูกเดียวจมูกเดียวไม่ได้
พี่ตั้มแอบกระซิบกรรมการครับผมว่า อย่าเช็คเขาชอบ
โอเค
พร้อม
เลือด
เลือดจากปากครับเลือดจากปากจากจมูก
เตรียม ไฟ
เอาไปกันต่อไปกันต่อ
ครับ
ยังไงสายโคราช เหลืออีก1 นาทีสุดท้า
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับหนึ่งนาทีสุดท้าย
ย ขอเรียกเสียงเฮจากแฟนๆหน่อย โอ้ยโอ้ยมีอาการเหมือนกันพี่มีอาการ
รอบนี้แกเตรียมตัวมาดีทั้งคู่นะต่อยไปยิ้มไปโอ้โห
เหลืออีก30 วินาทีสุดท้ายแล้ว
30 วิสุดท้าย
30 วิแล้ว
30 วิสุดท้ายแล้วมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้ว30 วิสุดท้ายแล้ว10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
ใช้จมูกพี่ใช้จมูกเดียว
โอ้โหสุดยอดเลยครับทั้งคู่นะ
เส้นเลือดฝอยแล้วจมูกแตกเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับเอ็มโคราชและตั้มบ้าพิษณุโลกดังๆเล
พี่ใครมายาง
ย โอ้โห
ตามใครมายางมายาง
มีการมอบของ โรตีจากอยุธยาจากพี่ตั้มครับ
และต่อไปนะครับเราใกล้เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของงานนี้แล้ว
ครับพี่ชายเชิญครับขอบคุณมากครับพี่สนุกมากสนุกมากครับ เดี๋ยวขอเชิญขอเชิญขอเชิญครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับอัดฉีดให้สำหรับพี่ตั้มกับพี่เอ็มนะฮะ
ขอเท้าเลยครับขอเท้าเลยครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่คอยสนับสนุนทั้งคู่นะ
พี่ทางนู้นเลย มา
ผู้ใหญ่บอกชอบเลือดครับผมถ้าคู่ไหนมีเลือดเดี๋ยวอัดฉีดโอ้
เพิ่งเคยเห็น
พี่จะสองยกไหม
ก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือไฟครับตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก
ขอบคุณด้วยนะครับผม ที่เมตตากรุณาพวกเรา
มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือไฟครับอยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือไฟครับเนี่ยแหละไฟครับมาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือไฟครับในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้าไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้าในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าจะฟัดก็ฟัดกันเลยไอสัตว์มึงอย่ามาทำเรื่องตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือไฟครับอยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือไฟครับตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือไฟครับอยากจะซัดก็ซัด